โอดินกับระบบพิเศษตอนที่3มีชายหลายคนบุกเข้ามาในรีสอร์ทหนึ่งในนั้นคือพ่อของโอดิน โอดินตกใจมาก และที่ตกใจมากกว่า คือคนเหล่านี้ มาเพื่อขโมยอาหาร ทุกคนบาดเจ็บจากการต่อสู้ กลุ่มของโยธาเก่ง แค่มองก็รู้ว่าชาวบ้านธรรมดาไม่สามารถสู้ได้ โอดินสบตากับพ่อ ซึ่งพ่ออย่างโชคชัยได้แต่ส่ายหน้าช้าๆไม่ให้โอดินเปิดเผยสถานะตัวเอง แค่รู้ว่าโอดินยังมีชีวิตอยู่เขาก็ดีใจมากแล้ว สภาพของเขามีแต่สร้างความอับอายให้กับโอดิน หัวขโมย เขาคือหัวขโมย โอดิน แทบอยากจะโผล่เข้าไปกอดพ่อใจแทบขาด แต่เพราะคำสั่งของพ่อทำให้โอดิน ก็คิดว่าไม่ควร ให้โยธารู้เรื่องนี้ไม่งั้นเขาคงช่วยพ่อไม่ได้แน่ ดูเหมือนศูนย์อพยพจะมีอาหารแจกจ่ายไม่พอ จึงทำให้ชาวบ้าน ออกมาขโมยของ และเสบียงขนาดนี้ โยธาคิดไม่ผิดเลย แต่คนทำผิด เขาก็ปล่อยไว้ไม่ได้ เขาจับมัดชายทั้งหมด ไว้ด้วยกัน โยธาแกจะทำไงต่อ เดี๋ยวส่งให้ตำรวจเฮ้ย ที่นี่มันในป่านะเว้ยไม่ใช่สิบนภูเขา เจ้าตำรวจที่ไหน งั้นก็ขังไว้ก่อน ยังไงก็ปล่อยไปไม่ได้ เพราะโยธาบอกไม่ปล่อยชายกลุ่มนั้นจึงขอร้องรวมถึงพ่อของโอดินด้วย ทุกคนต้องการแค่อาหารที่ทำไปก็เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะหิว เขายังมีลูกมีเมียที่รออยู่ โยธายังไม่คิดจะปล่อยตอนนี้ยังไงก็ต้องสั่งสอน เพราะคนกลุ่มนี้ทำผิด เขาจึงปฏิเสธ ให้วาโยพาชายที่ถูกมัดทั้งหมด ไปขังในห้องเก็บของทางด้านข้างของรีสอร์ท เมื่อชายกลุ่มนั้นถูกวาโยและสามสินพาออกไป โอดินก็ทำท่าจะเดินตาม แต่ถูกโยธาคว้าแขนเอาไว้ เขาเห็นตั้งแต่แรกแล้วโอดิน มองชายกลุ่มนั้นไม่วางตา ยอมรับว่าชายกลุ่มนั้นหลายคนหน้าตาดี ไม่ต้องไป ฉันก็แค่อยากช่วย ช่วยอะไรช่วยให้ยุ่งนะสิ อย่าให้รู้นะ ว่าจะพาคนหนี แค่คิดก็รู้แล้วเหรอ ทำไมโยธาเก่งจัง ให้ตายเถอะ อย่างนี้จะช่วยพ่อได้ยังไง ฉันคงจะเดาถูก เปล่าเปล่า ฉันจะไปช่วยใครได้ยังไง ตัวเองยังเอาไม่รอดเลย แน่ใจนะ แน่ใจสิ แต่ว่านายจะไม่ปล่อยพวกนั้นไปจริงๆเหรอ ปล่อย แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ฉันรู้แล้ว แต่คนพวกนั้น อาจจะมีครอบครัวรออยู่ เป็นห่วง ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันไม่รู้จักพวกเขาซะหน่อย จะเป็นห่วงทำไม แล้วอย่างนั้นจะพูดทำไม อย่าคิดเอาของของฉันไปให้ใครเด็ดขาด เข้าใจไหม ความสงสารไม่ช่วยอะไรหรอก มีแต่สร้างความลำบาก ใจร้ายมาก โยธาใจร้ายจริงๆ ในรีสอร์ทมีเสบียงตั้งเยอะ ทำไมเขาถึงได้ใจร้ายขนาดนี้ ทำไม มองฉันอย่างนั้นทำไม จะว่าว่าฉันใจดำเหมือนกันเหรอ ฉันไม่ได้พูดซะหน่อย แต่แววตามันฟ้อง คิดเอาเองแล้วกัน ว่าจะให้คนหนึ่งแล้ว คนต่อไปก็ต้องมา ไม่มีวันจบสิ้น ต่อให้มีเสบียงมากแค่ไหน ก็ไม่มีทางพอหรอก ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะคนใจดีมักจะตายก่อน จริงด้วย ถ้าทุกคนรู้ว่าที่นี่มีอาหาร ก็จะพากันมาที่นี่ พอถึงตอนนั้นก็จะควบคุมอะไรไม่ได้ เพราะจะพากันแย่งและทำร้ายกันเอง แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น โอดินก็ไม่อาจปล่อยวางเรื่องพ่อได้ ยังไงก็ต้องหาทางช่วยพ่อ และอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมพ่อของเขาจึงพามาขโมยของที่นี่ แต่ตอนนี้แทบไปไหนไม่ได้เลย ถูกโยธาจับตามองตลอด ต้องรอค่ำก่อน แต่เหมือนโยธาจะรู้ คืนนี้โอดินต้องไปนอนในห้องเหมือนเดิม แต่พวกเขาก็จะนั่งดื่มกัน และห้ามให้โอดินออกมาจากห้องแม้แต่ก้าวเดียวทำให้โอดินโมโห เพิ่มจำนวนอาหารทั้งหมดที่มีอยู่ในบ้านเข้าไปในมิติทั้งหมด ทุกอย่างรวมถึงข้าวของที่มีค่าด้วย ตอนนี้ต่อให้ไปจากโยธาก็ไม่มีทางอดตายหรือว่ายากจน เสียอย่างเดียวที่เอาออกมา ใช้กับโยธาไม่ได้ ไม่งั้นโยธาต้องรู้แน่ เพราะแค่นาฬิกาของสามสินและวายโยที่วางอยู่ในห้อง นั่นก็หลายสิบล้านแล้วอย่าว่าแต่ของโยธาเลยมีค่ามากกว่าหลายเท่า รวมถึงเงินที่อยู่ในกระเป๋าตังค์แม้จะมีไม่กี่พัน แต่เขาก็สามารถทำให้มันเป็นหมื่นเป็นล้านได้ แต่นั่นแหละ มีก็ไม่มีประโยชน์ เอาออกมาตอนนี้คงถูกโยธาจับไม่ปล่อยแน่ ทางโชคชัยที่ถูกจับมัด รู้สึก โชคดีมากๆที่ออกมาครั้งนี้ได้เจอกับโอดิน แม้จำใจต้องมาเพราะเสบียงไม่พอ ลูกสาวเพิ่งคลอดลูก เด็กก็ต้องกินไหนจะภรรยาอีก จะให้ลูกชายลูกเขยมา ก็คงไม่ได้ เพราะต้องอยู่ดูแล เรื่องความปลอดภัยให้กับพวกผู้หญิง เขายอมที่จะมาเอง ยังดี พอถ้าหากโชคร้ายเขาไม่กลับไป ทุกคนก็ยังปลอดภัยและยังอยู่ได้ต่อไป แม้ตอนนี้ ทั้งเหนื่อยล้าทั้งหิวก็ตาม โอดินไม่คิดจะออกมาตอนค่ำตอนนี้นี่แหละพอกลับเข้าห้องแล้วคงไม่มีโอกาสกลับมา จึงออกไปทางประตูด้านข้างของครัว พร้อมกับอาหาร โชคชัยดีใจที่ได้เห็นลูกชายโอดิน พ่อ ผมจะแก้มัดให้นะอย่า เดี๋ยวคนพวกนั้นรู้เข้าจะทำร้ายลูก ดิน พ่อ พ่อไม่เป็นไร ดินมีชีวิตอยู่ก็ดีแล้ว แล้วแม่กับพี่สาวพี่เขยและพี่ชายล่ะครับ ทุกคนอยู่ที่ศูนย์อพยพ มันเกิดอะไรขึ้น อาหารไม่พอที่จะแจกจ่าย ตอนนี้ทุกคน ได้กินอาหารเพียงมื้อเดียว พ่อกับพี่ชายแล้วก็พี่เขยพอทนได้ แต่แม่ กับพี่สาวของดิน ทนไม่ได้หรอก พ่อก็เลยต้องมาตายดาบหน้า รีบไปเถอะ เดี๋ยวพวกนั้นจะมาเห็นเข้าไม่ได้ ช่วยพ่อไม่ได้ แต่พ่อต้องกินอะไรก่อน โชคชัยจะกินคนเดียวไม่ได้มากันตั้งหลายคนโอดินก็ต้องให้ทุกคน โชคชัยรู้ว่าคนในกลุ่มมีทั้งคนดีและคนไม่ดี บวกกับความหิว ทำให้ทุกคนขู่โอดิน ว่าถ้าไม่ช่วยเรื่องอาหาร หรือไม่ปล่อยพวกเขาไป พวกเขาก็จะโวยวายเรียกคนข้างในออกมาพอถึงตอนนั้นโอดินก็จะถูกจับไปด้วย แล้วสองพ่อลูก ก็อาจจะถูกฆ่าตาย โอดินถึงกับฉุนบอกให้ทุกคนหุบปาก ถ้าไม่หุบปากก็จะไม่ได้อาหาร อีกไม่กี่วัน โยธาก็จะปล่อยทุกคน หากทุกคนเงียบปากก็จะมีชีวิตรอด พอถ้าโวยวายตอนนี้ก็ตายตอนนี้คนที่ตายไม่ใช่เขา แต่จะเป็นชายทั้งกลุ่ม เพราะเขาเป็นแฟนกับเจ้าของรีสอร์ทนี้ คิดดูเอาเอง แต่ชายกลุ่มนั้นกลับไม่ยอมเพราะถ้าเป็นแฟนกันจริง ทำไมถึงไม่คิดจะช่วยไม่ช่วยพวกเขาเลย ไอ้ช่วยก็ช่วยได้แต่ไม่อยากจะช่วยไม่อยากช่วยพวกคนเลว ทำให้ชายทั้งกลุ่มถึงกับฉุนหนัก พานโมโหโชคชัย แต่ตอนนี้ไม่มีใครทำอะไรได้นอกจากจำยอม โอดินก็ต้องจำยอมเหมือนกัน จำยอมแบ่งอาหารให้แต่ไม่คิดจะป้อน ใครกินได้ก็กิน หาทางกินเอาเอง โดยวางอาหารไว้ให้แล้วมาป้อนให้ผู้เป็นพ่อ พ่อกินซะนะ ดิน ลูกรีบไปเถอะ ถ้าพวกนั้นรู้ ผมบอกแล้วไง ว่าเขาเป็นแฟนผม คนนั้นเหรอ คนที่หน้าตาดีๆ เขาใช่ไหม จะพูดถึงเรื่องหน้าตาทุกคนก็ดีหมด ยกเว้นโยธาที่ดีมาก เขาหล่อแบบลูกครึ่ง ไม่เหมือนสามสิน หน้าไทยแท้ ผิวเข้มๆ ต่างจากวายโย หนุ่มแว่น ผิวขาวๆวรโชติก็หนุ่มตี ทุกคนล้วนหน้าตาดีหมด พ่อรีบกินเถอะ โยธาคิดว่านานเกินไปอาหารไม่ยกมาสักทีเขาจึงเข้าไปในครัว พอดีกับที่โอดิน กลับมาพอดี เขาเห็นเหงื่อของโอดิน ออกไปไหนมาเปล่านะ ในครัวมันร้อนฉันก็อยู่ในนี้แหละ แล้วอาหารล่ะ นั่นไง มาม่าครับเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีไข่ต้ม โยธา เหลือบมอง เสร็จแล้ว แค่ยกไป งั้นเดี๋ยวฉันยกไปเองส่วนเรากินในห้องครัวนี่แหละ เดี๋ยวสิโยธาอะไร แล้วคนที่จับอยู่ข้างนอกล่ะ จะปล่อยให้พวกเขาอดเหรอ ไม่อดหรอก ฉันให้ขนมปังไปแล้ว มีอะไรจะถามอีกไหม ถ้าเป็นห่วงมากนัก จะได้จับไปมัดรวมกันไม่ ฉันก็แค่อยากรู้เองอะ ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้นะ ต่อไปจะไม่ถามแล้ว โยธาพูดพร้อมกับหมุนตัวเดินออกมาเมื่อทุกคนเห็นอาหาร ที่โยธายกมา มองหน้ากันพร้อมกับถอนหายใจ อีกแล้วเหรอ แต่ใครจะกล้าพูด โยธากินอร่อย ทุกคน จะบ่นอะไรได้ ถ้าจะมีก็มีแค่วรโชติ ก็ได้แต่ลุ้นให้วรโชติ เหนื่อยอะไรขึ้นมาบ้าง พอวรโชติพูดทุกคนก็เฮ บอกว่าอาหารมื้อต่อไปจะเป็นคนทำเอง ก็ถึงกับเฮกันลั่น โยธาก็ไม่ขัดวรโชติจึงได้หน้าที่นี้ไป กลายเป็นวีรบุรุษ ของทุกคนไปเลยโอดินที่ได้ยินเสียงเฮ แสดงว่าต้องมีเรื่องดีเรื่องดีจริงๆไม่ต้องทำอาหารแล้ว ไม่ต้องทำก็ดี ดีมากเลยจะได้มีอาหารอร่อยๆของวรโชติเก็บไว้ในมิติด้วย มีแต่ได้กับได้แถมไม่ต้องเหนื่อย และตอนนี้ เพราะตอนนี้เริ่มเบื่ออาหารภัตตาคารแล้ว โอดินถือโอกาสนี้ มาเจอพ่ออีกครั้ง มาทำไม โชคชัยพยายามเบาเสียงที่สุด เพราะทั้งกลุ่มกำลังหลับ เพราะไม่อยากให้โอดินเดือดร้อน เขารู้ ถ้าโอดินช่วยพวกเขาได้คงช่วยไปแล้ว โอดินทำแบบนี้ก็แสดงว่าคงช่วยพวกเขาไม่ได้ แม้จะเป็นแฟนของเจ้าของรีสอร์ทก็ตาม มาทำไมดิน พ่อ ถ้าโยธาปล่อยตัวพ่อเมื่อไหร่ พ่อรีบแยกจากคนพวกนี้เลยนะ ผมมีอาหารให้ โอดิน โอดินไม่ไปกับพ่อเหรอ หรือว่าเขาไม่ให้ไป ผมยังไปตอนนี้ไม่ได้ พ่อจำไว้นะ ให้แยกจากพวกเขา อยากให้คนพวกนี้จับได้ พ่อรู้แล้ว รีบไปเถอะไป โชคชัยโบกมือไล่ลูกชายให้รีบไป พอรู้ว่าเขากำลังทำให้ลูกชายเดือดร้อน หารู้ไหมว่า เห็นการกระทำของโอดินทั้งหมดแล้ว ว่าโอดิน เอาอาหารไปแจกจ่ายให้หัวขโมยกลุ่มนั้น ที่ไม่ขัดขวางก็เพราะรู้ว่าโอดินน่าจะรู้จักกับคนกลุ่มนั้น โอดินอยากจะช่วยก็ช่วยไป อาหารแค่เล็กน้อย เพราะถึงจะปล่อยตัวไปคนกลุ่มนี้ก็คงไม่กล้าย้อนกลับมาก่อเรื่องที่นี่อีก